กอไก่ขอขวดโคคายกา อะเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า หาขวดของเรา ขอคายเข้านาอาคงถึงขังเอารักทางล่างฝาอางูใจกล้าโอตานใช้ดีอาสิ่งเตดังโทสางมิ่งหนี อาโซล่ามตีอาโซกูกันยาหญิงโถปาโดอาลาหลวงขวัดเออตะถึงหันอาหาฮามาโล อาหูตาโต